เหงื่อของเขาที่ไหลออกมามากมายเอาไปทำเป็นวัคซีนแก้โรคร้ายจากค้างคาวได้ข้าเคยโดนมาแล้ว9 เข็มข้าไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เข้าท่า นางกำนัน
เจ้าค่ะ
นำหมายเลข3ไปเคี่ยน
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนข้ามีอีกเรื่องลูกสาวของข้าหน้าตาเหมือนกับท่านเลยจริงๆนะเพคะ
เอาไปเคี่ยน
เจ้าค่ะเอาไปเคี่ยน หมายเลข3มาให้เคี่ยน นี่แหละ
เขานี่โดนแน่
ใช่ ออกไปเลยไปนี่
ผู้กล้าตัวต่อไป เชิญ
ตัวต่อไปเลยเหรอจ้าน้อง
เพคะ ตัวต่อไป
1ก็แล้ว2ก็แล้ว3ก็แล้ว
ถ้าเราหาคนมาเล่าเรื่องโกหกให้ถูกใจไม่ได้
คนที่ต้องหลังลายเป็นม้าลาย
อาจกลายเป็นพวกเราแทน
มาแล้วเจ้าค่ะมาแล้ว
ใช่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 เจ้าค่ะมาแล้วมาแล้ว
ใครกันใครมา
นั่นสิ ยังมีใครกล้ามาอีกหรือ
หมายเลข1รวมทีมมากับหมายเลข2เพคะ
ฮะ ไม่รู้จะมาไม้ไหน ก็ได้ก็ได้รีบไปนำตัวมา
ข้าก็อยากจะรู้นะว่าจะเก่งสักแค่ไหน
ตั้งแต่สมัยโบราณนานมาข้าเป็นหนูพเนจรเร่ร่อนขี่อูฐไปในทะเลทราย เหงื่อข้าไหลออกมามากมายราวกับสายน้ำทำให้เย็นชื่นใจ รับรองไม่โดนเคี่ยนแน่นอน
แล้วยังเอามาเล่าเรื่องโกหกของเจ้าสุดพังไม่เข้าท่า นางกำนัน
เจ้าค่ะ
นำหมายเลข1และ2ไปเคี่ยน
เจ้าค่ะ
เอาไปเคี่ยนทั้งคู่ ไป
เจ้าค่ะเอาไปเคี่ยน <laughs> มานี่เลยทั้ง1และ2มาเคี่ยนเคี่ยนคนเดียวมันเหงาต้องเคี่ยนกันคนละครึ่ง
ผู้กล้าตัวต่อไป เชิญ
ตัวต่อไปเลยเหรอจ้าน้อง
เพคะ ตัวต่อไป
ณดินแดนแสนดีอันไกลโพ้นพระราชินีชอบฟังเรื่องโกหกมากจนประกาศหาผู้ที่เล่าเรื่องโกหกเก่งๆมารับคำท้า3 รายแล้วที่เจ็บตัวไม่เป็นท่านี่ขนาดรวมตัวกันมาเป็นคู่หูดูโอก็ยังไม่รอด
ฝากติดตามความสนุกและความน่ารักของรากแก้วเรนเจอร์นะคะใน YouTube search หาคำว่ารากแก้วเรนเจอร์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์กันเยอะๆตรงนี้เลยค่ะกดติดตามกันนะคะ